เดี๋ยวผมจะเขียนหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง ดูซิว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะแก้ปัญหานี้ได้ไหม เป็นหนึ่งผู้นำเป็นหนึ่งผู้บริหารประเทศ วันนี้ผมใช้สื่อ ของกลุ่มไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ในการเรียกร้องในการต่อสู้และร้องทุกข์ไปยังหน่วยงานของภาครัฐ ทุกส่วนในจังหวัดสิงห์บุรี ให้รีบดำเนินการแก้ไขก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนของนักเรียน ในละแวกนั้น วันนี้ผมจึงเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตนั้น เพื่อมาเรียกร้อง มาต่อสู้แทนพวกเขา ในฐานะเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองคนหนึ่ง ในคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยกลุ่มไทยไม่ทน เข้าเรื่องเลยครับเสียเวลามากพอแล้ว เดี๋ยวให้ทีมงานเปิดด้านหลังได้เลยครับ พี่น้องประชาชนดูไปพร้อมกันนะครับ นี่คือสภาพของ พื้นที่เทศบาลเมืองสิงห์บุรี ที่อยู่มานานมาก เป็นกองขยะ ผมก็ไม่ทราบว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายหรือแบ่งจ่ายเงิน หรือโอนเงินให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่นะครับ ทางเทศบาลเนี่ยถึงไม่ได้มีเงินมาจัดการและดูแลในเรื่องพวกนี้ เส้นทางนี้สำคัญอย่างไร สำคัญตรงที่ว่ามันเป็นเส้นทางที่ผู้ปกครองนักเรียนเป็นนักเรียนนะครับเป็นเด็กๆที่ใช้สัญจรผ่านไปมาระหว่างไปรับส่งนักเรียนของโรงเรียนอินทโมลีประธาน และดูสภาพที่ผู้ปกครองจะต้องผ่านไปรับเด็กนักเรียนสิครับมีแต่กองขยะ ทั้งที่ป้ายมีชัดเจนนะครับว่าห้ามทิ้งขยะ ผมรอดูอยู่นานครับสำหรับเรื่องนี้ที่สื่อมวลชนท้องถิ่นไม่เล่นเลย ไม่มีการใส่ใจดูแลเลย และฝากเตือนไปยังถึง สมาชิกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นสท.หรือเป็นนายกเทศบาลเทศมนตรี เวลาที่ท่านไปหาเสียงท่านต้องผ่านครับ ท่านต้องเห็นความเดือดร้อนเหล่านี้ เมื่อท่านเห็นแล้วท่านสมควรที่จะปรับปรุงแก้ไขมัน ผมไม่ทราบว่าได้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีแล้วหรือยัง แต่สิ่งที่ผมเอะใจคืองบประมาณแผ่นดินไม่เพียงพอที่จะดูแลเรื่องนี้หรอครับ หากมีไม่เพียงพอเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำงานผิดพลาดและล้มเหลวอย่างใหญ่หลวง เส้นทางที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะใช้ในการวิ่งออกกำลังกายในการสัญจรไปมา แต่ดูเถอะครับสภาพแวดล้อมสิงห์บุรีคนดีเมืองน่าอยู่ดูเอาครับเมืองน่าอยู่มาก ผมไม่รู้ว่าปล่อยไว้ได้อย่างไร หากการติดป้ายแล้วจะโทษไปยังประชาชนว่าพี่น้องประชาชนไม่ให้ความร่วมมือ ผมว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ต้นเหตุเนี่ยมันมีง่ายมากครับ อาจจะจัดสรรงบประมาณมาทำเป็นรั้วตีสังกะสีก็ได้ หรือบังคับใช้กฎหมาย บังคับใช้ในสิ่งที่มันถูกต้อง เอาผิดอย่างเอาจริงเอาจัง เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก ถูกต้องไหมครับ นี่สะท้อนให้เห็นว่าการกระจายอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้มอบให้ท้องถิ่นนั้นมันขาดการควบคุมดูแล เรื่องแค่นี้ทำไม่ได้นะครับ เพราะอาจจะเป็นด้วยเหตุที่ว่างบประมาณที่เคยมีเนี่ย ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเนี่ย ถูกทุจริต ในการจัดซื้อรถดูดโคลนและรถเก็บขยะไปหมดแล้ว ซึ่งแน่นอนครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผมพูดถึงก็คือที่นี่เช่นเดียวกันครับ เทศบาลเมืองสิงห์บุรี ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ซุกปัญหาทุกอย่างไว้ใต้พรม ที่ปปช.ไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ขณะนี้ผ่านมา3 ปีแล้วครับ นี่เป็นเรื่องที่2แล้วนะครับ ที่ผมได้ชี้แจงตั้งแต่รถดูดโคลนรถเก็บขยะ ที่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ไปร้องเรียนร้องทุกข์กล่าวโทษต่อเจ้าพนักงาน และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วเรียบร้อย เรื่องยังอยู่ที่ปปช.ครับในการทุจริตนั้นแต่นี่ครับผมจะชี้แจงอย่างนี้เลยครับว่า หากไม่สามารถที่จะปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนป้ายเลยครับ เมืองสิงห์บุรีเปลี่ยนป้ายทันทีครับกลายเป็นที่ทิ้งขยะไปเลยครับทำให้มันถูกต้องไปเลย หรือถ้างบไม่มี มาบอกผมเลยครับ เดี๋ยวผมจะเขียนหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง ดูซิว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะแก้ปัญหานี้ได้ไหม เป็นหนึ่งผู้นำเป็นหนึ่งผู้บริหารประเทศ วันนี้ผมใช้สื่อ ของกลุ่มไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ในการเรียกร้องในการต่อสู้และร้องทุกข์ไปยังหน่วยงานของภาครัฐ ทุกส่วนในจังหวัดสิงห์บุรี ให้รีบดำเนินการแก้ไขก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนของนักเรียน ในละแวกนั้น และเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนในจังหวัดสิงห์บุรี เรื่องต่อมาครับ เรื่องนี้ครับ เข้าเรื่องเลยว่าเป็นการทุจริตของหน่วยทหารหน่วยหนึ่ง ชื่อว่ากรมสรรพาวุธทหารบก ที่ที่ผมเคยอยู่ ผมเคยเปิดเผยการทุจริตไปมากมาย แต่วันนี้ผมจะชี้ช่องเล็กๆให้พี่น้องประชาชนได้มองเห็นว่าการทุจริตในกองทัพมีหลายประเภท อย่างเช่นประเภทนี้หากพี่น้องประชาชนเห็นและต้องการเอกสารสามารถขอได้จากสื่อมวลชน เรื่องนี้ผมจะชี้ให้เห็นว่าการนำเงินภาษีของประชาชนโดยการใช้ฎีกาเบิกเงินก็เหมือนเช็คครับ ถ้าเทียบกันง่ายๆเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะไม่เข้าใจมันเหมือนเช็คเงินสด หรือมันเป็นเหมือนสมุดฝากหรือสมุดถอนมีเลขที่บัญชีเดียว และมีเช็ค แต่ละใบก็มีเลขประจำของแต่ละใบเช่นเดียวกัน พี่น้องประชาชนสังเกตครับฎีกาที่ 130/63 มีการเบิกฎีกาเดียวเป็น2อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือเป็นการเบิกเบี้ยเลี้ยงเดินทางไปราชการ อย่างที่2คือฎีกาเบิกค่าชิ้นส่วนซ่อมรถยนต์บรรทุกขนาดเบา 4x4 แต่แปลกครับพี่น้องประชาชนมันเป็นการเบิกซ้อนที่เบิกไป2รอบ มูลค่าความเสียหาย 400,000 กว่าบาท ที่เบิกเอาเงินสดออกไป ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยในรายการ ค่าชิ้นส่วนซ่อมรถยนต์บรรทุกขนาดเบา 4x4 เนี้ย มันจะต้องเบิกจ่ายเป็นเงินสดเท่ามันไม่สามารถ เบิกเป็นเงินสดได้มันจะต้องเบิกจ่ายตรงเท่านั้น ก็เลยหลีกเลี่ยงหรือเปล่า หลีกเลี่ยงมาเบิกเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ ทำกันอย่างนี้เหรอครับ กองทัพเขาทำกันแบบนี้ใช่ไหมครับคือเบิกซ้อนอย่างนี้คุณใช้1ฎีกา1สมุดเบิกคุณจะเบิกอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่สังคมภายนอกไม่เคยได้รับรู้และไม่เคยได้รับทราบ ว่าทหารทำกันแบบนี้ มันก็จะโยงใยกันไปเรื่อยๆครับ โยงใยไปถึงการทุจริต ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไร้การตรวจสอบและไม่มีหน่วยงานไหนได้ตรวจสอบเช่นเดียวกัน และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ก็สมควรจะยอมรับและรับผิดชอบมันต่อสิ่งนี้ ไหนครับปฏิรูปกองทัพ ไหนครับทำให้กองทัพดีขึ้น ผมไม่เห็นว่าจะมีอะไรดีขึ้นเลย ยังมีข้อมูลอีกมากมายในกองทัพ อย่างเช่นเรื่องนี้พี่น้องประชาชนดูสังเกตเส้นแดงๆนะครับ เป็นฎีกาที่130เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ใบสำคัญการลงบัญชีทั้ง2ใบ และเป็นใบสรุปจ่ายเงินประจำวันเท่ากับว่ามีการลงนามแล้วมีการได้เบิกจ่ายแล้วใช่หรือไม่ ผมไม่กล้าฟันธงหรอกครับเดี๋ยวรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันจะฟ้องผมหมิ่นประมาทเอา นี่ ก็ย้อนกลับไปถึงหนังสือที่ผมเคยเปิดเผยของสำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดิน ว่ามีการเบิกเงินเป็นเท็จ นะครับมีเงินฝากขาดบัญชีจำนวน10 กว่าล้าน ผมอยากทราบว่าผู้มีอำนาจหรืออดีตเจ้ากรม เอาเงินไปทำอะไรครับ เอาเงินไปหมุนทางไหนก่อนหรือจะโยกทางไหนมาทางไหนก่อนซึ่งเงินเหล่านี้มันคือเงินภาษีของประชาชน อันนี้แค่เคสเดียวนะครับ ยังมีอีกมากมายที่จะต้องมาแฉกัน ในวันข้างหน้า แต่วันนี้เนื่องด้วยเวลาผมน้อยผมอยากฝากคำถามทิ้งท้าย ไว้ให้ กับรัฐบาลชุดนี้ว่า ตกลง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและกองทัพเนี่ย จะเป็นรัฐบาลเป็นกองทัพหรือจะเป็นซ่องโจรครับ คุณกำลังทำให้กองทัพ ไทยของเราเป็นซ่องโจรอยู่ใช่หรือไม่ครับ และฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะผู้มีอำนาจสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกในตำแหน่ง เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ 29 และเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม เมื่ออำนาจอยู่ในมือท่านทั้งหมดแล้วไม่มีใครสามารถเทียบอำนาจท่านได้แล้วแต่ท่านไม่สามารถแก้ไขปัญหาหรือไม่สามารถ ปฏิรูปกองทัพได้ ผมขอท้าให้ท่านลาออกครับ ลาออกเพื่อที่ประเทศชาติเนี่ย มันจะได้สูงขึ้น ไม่อยากให้อยู่รกแผ่นดินครับ หากท่านอยู่อย่างนี้ประเทศชาติไม่มีวันเจริญ มีแต่วันเสื่อมถอยไปเรื่อยๆพี่น้องที่ฉีดวัคซีน หรือไม่ได้ฉีดวัคซีนที่ตายจากไวรัสโคโรนา 2019 ยอดจำนวนผู้เสียชีวิตก็ประมาณ 30 รายต่อวัน ภูมิใจแล้วเหรอครับ ที่บริหารประเทศได้ย่ำแย่ขนาดนี้ พี่น้องเขาจะอดตายหมดแล้ว ฝากคำถามนี้ด้วยนะครับ รัฐบาลกองทัพหรือซ่องโจรขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ